อ่ามีคูโบต้า
ของเสียท็อปไปนี่หอบไปส่งเราไป
นี่นี่
ต้าอีก
มาตรงกลาง
แล้วก็หม้อหน้าหม้อผมอ่ะ
นี่นี่นี่
เจ้าเจ้าน่ะแบกกระลังคือเร็ว แต่กระเป๋ามานี่
ครับใช่ครับ
กระเป๋ามานี่เจ้าแบกลัง
โอเคอะไรอีกไหมครบยัง
โอ
โอเค้
ย
เบิดแล้ว
ตอนมามามือเปล่า
มามากระเป๋าเดียวเอง
ใช่ ไป
ไป ไปดีเด้อหมอครับหมอหมอหมอ
มาเรา
เออรถ
ผลไปแล้วเร็ว
นี่นี่นี่ประตูออกข้างหลังเลย
เงียบ
เอาไปใส่หนัก
นี่อีกยุคอะไรคุณพ่อ
เอา
จ้าหมอแหกแตกกับผม
ขายค่ะขายมากอีหยัง
เคยเห็นคนหนีทัวร์ไหม
ดาวเทียมดาวเทียมนะดาวเทียม
ตกคอ
ดาวเทียมแผ่ได้นี่
เจ๊อำรู้ไหมเนี่ย
ยังแอม
เห็นคือยังเขาหนีทัวร์อีหลีแหละ
เอาไปเอากระเป๋าแม่เจ้านะ
เดี๋ยว มันคือเขาหนีกรุ๊ปทัวร์อีหลีแหละ
เจ้าขึ้นได้หลายกว่าบ้านก็เมียงก็เถอะนี่
ดาวเทียมดาวเทียม
พี่จิ๋วนั่นน่ะโบกเอานั่นน่ะคนสีน้ำเงินน่ะ รถฟอร์ดสีน้ำเงินน่ะ โบกเอาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเราขึ้นมา
เดี๋ยวหนูบอกแก
เออโบกโบกเอาขาเอาขาเอาขาอ่อนโบก เออเห็ดขาอ่อนพี่จิ๋วดูขาอ่อนเจ๊จ๋าเนี่ยโบกอยู่ข้างหลังอ่ะมองกลับมานี่เปิดประตูมองกลับมา นี่นี่โบกโบกเจ๊จ๋าโบก โบกโบก ครับครับ
เห็นแล้ว โอ๊ยกลางห้องถ่าเลยวันนี้
เสียท็อปเสียท็อปลงกลางทางค่ะเรายังไม่ถึง นวะ
หนีคุกทั่ว
เขาจะไปนวะ
หนีทัวร์
หัวใจค่ารถ
รถพี่จิ๋วเต็มพอดีพอซื้อไปน้องข่อยก็ได้หลายเขาเขียนเนี่ยนะ
เจ้ามากกระเป๋าเดียวเอา หอบมูหอบมาซอยเรายังมาพออีกอยู่
ให้อยู่เขาหกล้อมา
อืม
แต่รถตู้อยู่เมื่อไหร่
ขนาดมูว่าหอบซอยได้ดิพระเจ้าหอบสองคนที่หอบไว้วาวบัวบัวบัว
เออ ก็สรุปว่า
เดซี่แบบไร
ผมกับเจ๊แอมหนีทัวร์ครับ
มันมีเงินจ่ายต่อ
หนีทัวร์
ไป ไปทีนี้แข็งแล้ว
หมอก็ขายบ่ได้
ไม่ไม่ไปจุดจอดรถนะหนีทัวร์ลงตรงจุดพักรถตรงอะไรนะมอเตอร์เวย์ ครับเจ๊จ๋าบอก ฝากด้วยเด้อถ้าเกิดงานดีก็ฝากเจ๊จ๋าด้วย
ไปของน้ำบ่
โสดนะคะ
ไหนไหนลองโบกดิเอาเอาน่องขาวๆโบกดิโชว์น่องที่โชว์อย่างเงี้ย
อืม
เละ
โชว์โชว์
ไม่ได้มายกขาใส่อีกละ
เออยกขา
ไม่ได้มายกขา
เขาเฮ็ดจังซี่
เอาพี่นี่ หลบเลยเหรอเอาตรงนี้เลยนะ
ออกกันมาจะเศร้า
เอาจ้าเก็บของขึ้นรถให้เขา
พี่ก็ไม่แอบเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
หูนายัง
ไม่ได้เจอหน้าพี่จิ๋วนานเป็นยังไงเจ๊จ๋า
สมบัติได้หลายก็บ้านก็เมี่ยงเขา
เจ๊จ๋าบอกว่ามีหนุ่มหล่อๆรวยๆไหม
อืม ย่ำนั่นแหละให้แต่เขาแจกเขาแจก ย่ำหอมขึ้นรถ
เขามากล้าแจกหลาย
เออคูต้า
เอาไปทำงานเนี่ย
อาหาร
อยู่ไหม
เอ๊ะมันคือ
มา
หมอเด้อหมอ
มาเอาหมอทอดเจ้าแม่
ดาวเทียม
เอาจ้าขอบคุณจ้าสว
หมอแห้งใจก็
<laughs>
ย
ห่อกับไปตัววันนี้ใครเวลาแป๊บเดียว
พี่จิ๋วมีข้าวสารมาฝากอ๋อ
เอาเขามาหอบกระบาด
อ๋อพระสมข่อยใหญ่หัวบุรีนี่
เนี่ยไม่ยากกันรอ
ไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อยู่นะวะพี่
คลิปต่อไป คลิปนี้ก็มาส่งเสียท็อปลงกลางทาง เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ